สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรูปแบบของการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในรายวิชาศิลปะ และทัศนศิลป์ ในใบงานของเรานะคะ วันนี้คุณครูจะให้เรานะ ทำผลงานจากการทำภาพพิมพ์จากนิ้วมือค่ะ นี่เตรียมนิ้วมือของเราให้พร้อมเลยนะคะ ใช้ข้างใดข้างหนึ่งนะคะ เอาข้างที่เราไม่ถนัดก็ได้ เพราะอีกข้างหนึ่งเราจะได้ใช้จับคู่กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เลือกสีที่เราจะใช้ก่อนนะคะ คุณครูเลือกใช้เป็นสีเหลืองนะคะ เพราะว่าคุณครูจะทำตัวอะไรนะ ตัวอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ครูเลือกเอาสีเหลืองก่อน ทาลงไปที่บริเวณนิ้วโป้งค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เอาเนื้อสีที่มันค่อนข้างที่จะ ข้นนิดนึงนะลูก ไม่ผสมน้ำเยอะเกินไปนะคะ ก็ได้จะเป็นแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ ให้เราแปะ ลงไปที่ กระดาษค่ะ ที่กระดาษของเราเลย แบบนี้ค่ะ พอจะเดาได้ไหมเอ่ยว่าจะเป็นตัวอะไร ตอนนี้เรายังไม่รู้ค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแนวตั้งหรือแบบแนวนอนนะคะ ให้เรา พิมพ์ลงไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ ได้สีเหลืองไปแล้ว2อันนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนที่จะใช้สีอื่นนะคะ ให้เราทำความสะอาดนิ้วของเราให้สะอาดนะคะ อย่าให้เหลือสี ที่เราลงไปก่อนนะคะ สีแรก ต่อไปค่ะ คุณครูจะใช้สีส้ม สีส้มคุณครูขอเฉลยเลยละกัน สีส้ม สีส้มคุณครูจะทำเป็นเสือ ดูซิจะเป็นเสือได้หรือเปล่า เราจะมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ คุณครูใช้ทั้งนิ้วโป้งและนิ้วชี้เลยนะคะ ให้เราใช้สีนะคะ ระบายลงไปแบบนี้เลยค่ะ ที่นิ้วของเรา เสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้เลย คุณครูจะใช้วิธีการ ปั๊มลงเป็นแนวนอนนะคะ หรือพิมพ์ลงไปในแนวนอนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะ หามุมเพื่อที่จะได้เป็นหัวของเสือนะคะ ก็จะพิมพ์ในแนวนอนเหมือนกันค่ะ โอ้สีแห้งแล้ว ถ้าสีแห้งไม่เป็นไรค่ะ เราก็ เอาสีมาเติมแบบนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็ปั๊มลงไปเรื่อยๆค่ะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะรอให้ กระดาษของเรานะคะ หรือผลงานของเราเนี่ยที่เราได้ทำไปแล้วเนี่ยลูก รอให้ผลงานแห้งสนิทนะคะ แห้งสนิทเลยนะ แล้วเราค่อยมาเติมลวดลายเข้าไปค่ะ ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยจะเป็นสัตว์อะไรได้บ้าง หรือ เป็นอะไรได้บ้างนะคะ การทำภาพพิมพ์จากนิ้วมือ โอเค น่าจะแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเติมลวดลายให้กับผลงานของเราดีกว่าค่ะ โอเค คุณครูเลือกใช้เป็นปากกาสีดำนะคะ ถ้านักเรียนไม่มีนะลูก ให้ใช้เป็นปากกาน้ำเงินหรือปากกาแดงก็ได้ค่ะ คุณครูใช้เป็นปากกาดำนะคะ ขีดเขียนลักษณะ ของสัตว์ต่างๆเข้าไปค่ะ นี่ใส่ตา ใส่จมูกนะคะ ใส่ปาก ใส่หู ใส่หู ใส่หนวดเข้าไปนะคะ นี่ ก็จะเป็นเสือแล้วนะคะ แบบนี้เลย นี้ครูเลือกเป็นคนค่ะ หรือเป็นอะไรได้อีกนะ ครูใส่ตาค่ะ ใส่ ตาเสร็จแล้วครูก็จะใส่รอยยิ้มหวานๆแบบนี้ เข้าไปค่ะ แล้วก็เติมผม แบบนี้เลย โอ้เท่มากทรงผม เสร็จแล้วครูก็จะใส่ เข็มขัดหน่อย เพื่อให้ดูแตกต่างกันนะคะ แล้วก็ใส่แขน ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ใส่ขา จะเป็นคนไหมนะ โอเคค่ะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลย ต่อไปค่ะ ตัวนี้ครูจะทำเป็นปลานะคะ เป็นปลาแบบนี้เลย นี่ ตัวนี้เป็นแมวเหมียว ต่อไปเป็นตัวอะไรคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผีเสื้อค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นดอกไม้นั่นเอง เป็นไงกันบ้างคะ ผลงานจากการทำภาพพิมพ์จากนิ้วมือนะคะ ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ ซึ่งในใบงานนะคะ ก็ให้เรานะลูกเลือกทำได้เลยว่าเราจะทำเป็นตัวอะไร อาจจะไม่ต้องทำตามคุณครูก็ได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย